ยายอยู่ราชบุรีคงไม่เจอกันพ่อเก่งครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณคุณยายมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่เจอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยู่ไสเฮาก็พ้อกันได้นะครับฝากพี่น้องติดตามเด้อจั่งใดเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับคุณแม่ครับคุณยายครับขอบคุณมากๆครับบุญบ้านเจ้าของเด้แม่นอยู่แม่บุญบ้านเจ้าของก็จื้อบ่ได้เด้
ห้องทองก็จะงาน
เขาบอกว่าเจอกัน21ก็เลยถามว่า21อยู่ไสเล่นอยู่ไส
ประดา ศิลปินก่อนว่าหูคิวงานดอกพี่น้องเอ้ย
มาออกกำลังกาย เว้ยอยากไปออกกำลังกายมากเดี๋ยวปิดวงเป็นเทรนเนอร์ให้หน่อยนะเข้าคอร์สนะ นั่นบอกห้องแล้วไม่ได้ยืนบอก
อืม
ฆ่ากันให้อย่างมิ่น
รถแห่ดิ
เอาวะ เฮ้ยไปหาตีกันบ่จักเนี่ยมาเจ็บ ป๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ผู้ใด
สาวรจนา มันมา <laughs> รอ รอจังเลยนะครับผมเอา มันเป็นประโยคบอกเราหรือประโยคคำถามหรือประโยคอย่างไร
อีหยัง
หล่อจังเลยนะครับผม ครับประโยคคำถามครับผม <laughs> หยอกหยอกนะครับหยอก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 พี่น้อง น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแวว ที่ เขาจะหอม จบผมตรงนี้หรอครับขอบคุณคุณแม่เพชรลาครับ ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าครับประโยคคำถามครับ <laughs> แม่ เหนื่อยบ่น้องอาร์ตมันก็ จังซี่แหละครับพี่น้องถามว่ามันเมื่อยบ่มันก็เมื่อยแต่ว่ามันก็ไปจังซี่ล่ะซุมื้อซุเว็นเนาะ
เขาเอิ้นหยังว่ามันเป็นวัดหลู
เออมันเป็นวัฏจักรมันวนลูป แล้วเหรอบ่รถเฮีย บอกเขาเซาตีกันซะไป ใช่ล่ะร้องเพลงอ้ายบอยบ่คายว่าหลายใจน่าจะม่วนครับ นมจวงหายยังครับบ่เห็นหลายมื้อเด้น่าจะบ่ได้หาย เล่นอยู่ที่ไหนครับถึงมีคนตีกัน ร้อยเอ็ดครับเพิ่นมีรถแห่ มาจอยกัน ผมว่าจะไปฟิตเนสเรื่อยๆ เป็นเพื่อนพี่เหนื่อยนะเด้อ โอเคบ่ตกลง แบบฟรีนะ